สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฮะอะไรนะ! ช่องที่จะทำให้คุณต้องอุทานคำนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้ผมมีเรื่องราวที่รับรองว่าฟังแล้วต้องเผลออุทาน ฮะอะไรนะ ออกมาอย่างแน่นอนครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้ามนุษย์ถ้ำในยุคโบราณนู่นนะนะ ที่ชีวิตแต่ละวันคือการวิ่งไล่จับแมมมอธหลบหมีถ้ำและใช้หอกหินเป็นอาวุธคู่ใจ แล้วอยู่ดีๆเนี่ย พวกเขากลับมีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือ ฮะอะไรนะ ฟังดูแล้วมันขัดกันเหลือเกินใช่ไหมครับ เหมือนเอาปลาทองไปว่ายน้ำบนดาวอังคาร อะไรประมาณนั้นเลย แต่ผมจะบอกว่าเรื่องนี้แหละครับ ที่มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริง ชีวิตของมนุษย์ถ้ำจะพลิกผันไปในทิศทางไหน จะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความเป็นไปได้ ที่ชวนให้ปวดหัว แต่ก็โคตรจะฮาไปพร้อมๆกันครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้พร้อม เพราะความฮาและคำถามชวนอึ้งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าสมาร์ทโฟนเครื่องเล็กๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันจะสร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตมนุษย์ถ้ำได้ถึงขนาดไหน เตรียมขำและเตรียม ฮะอะไรนะ ไปพร้อมๆกันเลยครับ ทุกคน อันดับแรกเลยนะครับ ลองนึกภาพตามผมนะ เช้าวันหนึ่งมนุษย์ถ้ำนามว่ากริกกำลังเดินออกไปล่าสัตว์ตามปกติ จู่ๆเขาก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่บนพื้น กริกก้มลงไปหยิบขึ้นมาดู ไอ้เจ้าสิ่งนั้นมันแบนๆสี่เหลี่ยมๆมีหน้าจอเรียบๆเหมือนกับผิวน้ำในบ่อตอนไร้คลื่น กริกใช้ลิ้นเลียดูแหวะไม่มีรสชาติ เขาเคาะเคาะดู แข็งโป๊กแล้วก็ลองเอาไปถูตัวเพื่อดูว่ามันเป็นยารักษาโรคอะไรหรือเปล่า แต่ก็เปล่าประโยชน์ ในขณะที่กริกกำลังงงเป็นไก่ตาแตกอยู่กับเจ้าสิ่งประหลาดนี้ จู่ๆหน้าจอมันก็สว่างวาบขึ้นมากริกตกใจแทบช็อก เขาโยนมันทิ้งไปทันที แล้ววิ่งหนีไปหลบหลังก้อนหินใหญ่ ด้วยความหวาดกลัว นึกว่าปีศาจร้ายมาเยือน แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาค่อยๆโผล่หน้าอาออกมาดู เจ้าสิ่งนั้นก็ยังคงสว่างอยู่ กริกตัดสินใจคลานเข้าไปใกล้อีกครั้ง คราวนี้เขาค่อยๆเอานิ้วจิ้มจิ้มบนหน้าจอ ปรากฏว่าภาพบนจอเลื่อนได้ กริกเบิกตากว้าง อะไรนะเนี่ย มันอะไรกันเนี่ย นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราววุ่นๆที่จะตามมาครับ ลองคิดดูนะครับ มนุษย์ถ้ำที่เพิ่งจะรู้จักการใช้ไฟ แต่ดันมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปหลายล้านปีอยู่ ในมือมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ หลังจากกริกได้ทำความคุ้นเคยกับเจ้าสมาร์ทโฟนอยู่พักใหญ่ เขาก็กลับมาที่ถ้ำพร้อมกับเจ้าสิ่งประหลาดนี้ พอเพื่อนร่วมเผ่าเห็นเข้าเท่านั้นแหละครับ ฮือฮากันใหญ่ นั่นมันอะไรนะกริก หัวหน้าเผ่าถามด้วยความสงสัย มันคืออะไรบางอย่างที่สว่างได้ขอรับ ท่านหัวหน้า กริกตอบอย่างงงๆ หัวหน้าเผ่าลองเอามือไปแตะๆดู ปรากฏว่าหน้าจอเปลี่ยนภาพ เฮ้ อะไรนะ หัวหน้าเผ่าอุทานออกมาด้วยความตกใจปนประหลาดใจ ทันที มันมีภาพของเจ้าสือเขี้ยวดาบอยู่ข้างในด้วย ทุกคนต่างพากันแห่เข้ามามุงดู เจ้าสมาร์ทโฟนกลายเป็นของเล่นชิ้นใหม่ของเผ่าไป โดยปริยาย แต่ละคนพยายามจะปัดหน้าจออาจไม่รู้ว่าปัดไปทำไม บ้างก็พยายามเอาไปแนบหูฟังเสียง แต่มันก็ไม่มีเสียงอะไรออกมา บ้างก็เอาไปส่องหน้าตัวเองแล้ว ว่าก็พากันตกใจที่เห็นภาพตัวเองในนั้น นี่มันปีศาจกระจก เสียงกรีดร้องดังขึ้น ความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ จินตนาการดูสิครับ ว่าถ้าคนที่ไม่เคยรู้จักไฟฟ้า หรือแม้แต่ล้อเกวียนเลยเนี่ย ดันได้ใช้สมาร์ทโฟนที่มีกล้องคมชัดระดับ โฟร์ เค พวกเขาจะคิดว่ามันเป็นเวทมนต์หรือปีศาจกันแน่ มันจะเกิดการปฏิวัติทางความคิดในเผ่าขนาดไหนกันเชียว วันเวลาผ่านไปกรีกเริ่มติดสมาร์ทโฟนอย่างงอมแงม จากที่เคยเป็นนักล่าฝีมือดี ตอนนี้กรีกใช้เวลาส่วนใหญ่ นั่งก้มหน้าปัดไปปัดมาอยู่หน้าจอ กรีกไปล่าสัตว์ได้แล้ว หัวหน้าเผ่าตะโกนเรียก เดี๋ยวขอรับ ท่านหัวหน้าผมกำลังดูวิดีโอสอนการล่าแมมมอธแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้หอกอยู่ขอรับ กรีกตอบโดยไม่เงยหน้าขึ้นมามอง ฮะ อะไรนะ วิดีโออะไรของเจ้า ฮะ หัวหน้าเผ่างงเป็นไก่ตาแตกรีพยายามจะอธิบายถึง YouTube และการเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่หัวหน้าเผ่าก็ส่ายหน้าด้วยความไม่เข้าใจ เพื่อนร่วมเผ่าคนอื่นๆ ก็เริ่มบ่น เพราะกรีกไม่ยอมออกไปล่าสัตว์เหมือนเมื่อก่อนแล้ว อาหารในถ้ำก็เริ่มร่อยหรอก กรีกนี่มันเป็นอะไรไปแล้วนะ เพื่อนร่วมเผ่าคนหนึ่งบ่น สงสัยโดนเจ้าปีศาจจอสี่เหลี่ยมสิงเข้าแล้ว แล้วอีกคนเสริม กรีกไม่สนใจคำบ่นของใครทั้งนั้น เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับการดูคลิปรีวิวหอกที่ดีที่สุดในยุคหิน และวิธีการจุดไฟด้วยมือเดียวใน ห้า นาที เขาฝันว่าสักวันหนึ่งเขาจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคนติดตามมากที่สุดในยุคหิน ฮะ อะไรนะ ฟังดูแล้วมันพิลึกดีใช่ไหมครับ จากนักล่ากลายเป็นนักรีวิว ถ้ามนุษย์ถ้ำรู้จัก content creator โลก็ของเราคงไปไกลกว่านี้เยอะเลยนะครับ เนี่ย ความอดทนของหัวหน้าเผ่าเริ่มหมดลงแล้วครับ วันหนึ่งหัวหน้าเผ่าเดินเข้าไปหากริกที่กำลังนั่งก้มหน้าอยู่ กริกเจ้าจะก้มหน้าอยู่กับเจ้าสิ่งประหลาดนี้ไปถึงไหน เผ่าของเรากำลังอดตายอยู่แล้วนะ หัวหน้าเผ่าตะโกนเสียงดัง ท่านหัวหน้าผมกำลังทำความเข้าใจกับระบบไลฟ์สดอยู่ขอรับ ถ้าเราสามารถไลฟ์สดการล่าแมมมอธได้ ผู้คนจากถ้ำอื่นก็จะไหม เอ็นแล้วเราก็อาจจะได้อาหารมาแลกเปลี่ยน โดยไม่ต้องออกแรงมากนัก กริกตอบด้วยความกระตือรือร้น ฮะ อะไรนะ ไลฟ์สดอะไรของเจ้า หัวหน้าเผ่าแทบจะระเบิดอารมณ์ออกมา เขาคว้าสมาร์ทโฟนจากมือกริกแล้วเขวี้ยงมันลงพื้นอย่างแรง เราต้องใช้หอกล่าสัตว์ ไม่ใช่ไอ้เจ้าของเล่นนี่ เสียงสมาร์ทโฟนกระทบพื้นดังเพร่ง หน้าจอแตกกระจาย กริกตกใจแทบสิ้นสติ เจนนะโทรศัพท์เทมของผม กริกก้มลงไปเก็บเศษซากของสมาร์ทโฟน ด้วยความเศร้า นี่คือบทเรียนนะกริก เทคโนโลยีมันก็ดีอยู่หรอก แต่ถ้าเรามัวแต่พึ่งพามันจนลืมวิถีชีวิตดั้งเดิมของเรา เผ่าของเราก็อาจจะถึงจุดจบได้ หัวหน้าเผ่าสอนด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง ฮะ อะไรนะ นี่คือจุดที่ทำให้กริกได้ตระหนักถึงความจริงที่ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่หน้าจอสมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียวครับ การพึ่งพาตัวเองและวิถีชีวิตดั้งเดิมขอ ยังคงสำคัญอยู่เสมอ หลังจากเหตุการณ์สมาร์ทโฟนแตกละเอียด กรีกก็เริ่มหันกลับมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ถ้ำตามปกติ เขาเริ่มลับหอกอีกครั้ง ออกไปล่าสัตว์กับเพื่อนๆ และเรียนรู้ที่จะอยู่รอดด้วยภูมิปัญญาดั้งเดิมของเผ่า แต่ถึงแม้ว่าสมาร์ทโฟนจะแตกไปแล้ว ความรู้บางอย่างที่กรีกได้เรียนรู้จากมันก็ยังคงอยู่ เขาเริ่มคิดค้นวิธีการล่าสัตว์แบบใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ผ่านวิดีโอที่เคยดู และนำมาปรับใช้กับสภาพแวดล้อมจริง เขายังคงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่อยู่ข้างในกล่องสี่เหลี่ยม ให้เพื่อนๆฟัง แม้ว่าเพื่อนๆจะไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็เริ่มสนใจในความคิดแปลกๆของกรีก บางครั้งกรีกก็อดหยิบเศษซากสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูไม่ได้ แล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ฮะ อะไรนะ ทำไมมันต้องแตกด้วยนะ กรีกบ่นกับตัวเอง ถ้าผมมีมันอีกครั้ง ผมจะใช้มันให้เป็นประโยชน์กับเผ่ามากกว่านี้ เขามีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้เจอโทรศัพท์เทพเครื่องใหม่ ฮะ อะไรนะ แม้เทคโนโลยีจะจากไป แต่แนวคิดและความอยากรู้อยากเห็นยังคงอยู่ นี่คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่น เราเรียนรู้และพัฒนาตลอดเวลาครับ ด้วยความรู้ที่ได้จากโลกในกล่องสี่เหลี่ยม แม้จะไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่กับตัวแล้ว กรีกก็กลายเป็นนักล่าที่ฉลาดขึ้น เขาคิดค้นกับดักแบบใหม่ๆ ที่ซับซ้อนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เขารู้จักสังเกตเส้นทางของสัตว์ และวางแผนการล่าได้อย่างแม่นยำ ฮะอะไรนะ กรีกทำไมเจ้าถึงรู้วิธีจับเจ้าหมีถ้ำตัวนี้ได้นะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเราจับมันยากแสนยาก เพื่อนร่วมเผ่าคนหนึ่งถามด้วยความทึ่ง ก็ผมเคยดูคลิปสอนการล่าหมีถ้ำด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านนะสิ กรีกตอบด้วยรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ฮะ อะไรนะ คลิปอะไรของเจ้าอีกล่ะ เพื่อนๆยังคงงงกับคำพูดของกรีก แต่พวกเขาก็ยอมรับในความสามารถของกรีก กรีกเริ่มสอนเพื่อนๆในเผ่าเกี่ยวกับเทคนิคการเอาชีวิตรอดแบบใหม่ๆ ที่เขาได้เรียนรู้มา รวมถึงการ ใช้ภาษากาย เผ่าของกรีกมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขามีอาหารเพียงพอที่จะกินตลอดปี ไม่ต้องทนหนาวเหน็บในฤดูหนาว และไม่ต้องกลัวการโจมตีจากสัตว์ร้ายอีกต่อไป ทุกคืนรอบกองไฟกรีกจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้ากล่องสี่เหลี่ยมเรืองแสงที่เขาเคยครอบครอง เด็กๆในเผ่าต่างพากันนั่งฟังด้วยความสนใจ บางคนก็วาดภาพเจ้าโทรศัพท์เทพ ลงบนผนังถ้ำตามที่กรีกเล่า แล้วเจ้าโทรศัพท์เทพมันทำอะไรได้อีกขอรับท่านกรีก เด็กคนหนึ่งถามด้วยความกระตือรือร้น มันสามารถทำให้เราเห็นชีวิตของมนุษย์ถ้ำในเผ่าของกรีกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากเดิมที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดไปวันๆ ตอนนี้พวกเขามีเวลาเหลือเฟือที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเอง เผ่าของกรีกกลายเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดในบริเวณนั้น ไม่ใช่แค่เพราะพวกเขามีหอกที่คมกริบ แต่เป็นเพราะพวกเขามีความคิดที่ก้าวหน้ากว่าเผ่าอื่น พวกเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัว และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้กับวิถีชีวิตดั้งเดิม ฮะ อะไรนะ ใครจะคิดว่าแค่กล่องสี่เหลี่ยมเรืองแสงจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ หัวหน้าเผ่ากล่าวกับกรีกในวันหนึ่ง กรีกยิ้ม มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นขอรับท่านหัวหน้า โลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราเรียนรู้ ฮะ อะไรนะ เรื่องราวของกรีกและสมาร์ทโฟนอาจจะดูเป็นเรื่องตลก แต่ก็แฝงไปด้วยข้อคิดที่สำคัญครับ ว่าเทคโนโลยีมันก็เหมือนดาบสองคม มันสามารถสร้างประโยชน์มหาศาลให้กับเราได้ แต่ก็สามารถทำลายเราได้เช่นกัน ถ้าเราไม่รู้จักใช้มันอย่างถูกวิธี และไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของ ฮะ อะไรนะ มนุษย์ถ้ำมีสมาร์ทโฟนได้ไง ที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงและข้อคิดดีๆกลับไป ไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องราวของกรีกสอนให้เราเห็นว่า ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปไกลแค่ไหน รากฐานและภูมิปัญญาดั้งเดิมของเราก็ยังคงสำคัญอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดคือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติและรู้คุณค่าครับ ฮะอะไรนะ ฟังดูแล้วมันอาจจะเป็นคำอุทานที่ตานตก แต่ถ้าเรามองลึกลงไป มันคือคำถามที่ทำให้เราฉุกคิด และเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับชีวิตของเราครับ อย่าลืมนะครับว่าชีวิตมันมีอะไรให้ ฮะ อะไรนะ ได้อีกเยอะเลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่อง ฮะ อะไรนะ ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความฮาและความรู้ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณทุกสัปดาห์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน ฮะ อะไรนะ